คือเก่า มื้อนี้ตื่นเช้ามาแดดร้อนร้อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย เข้าสวนคือเก่า เข้ามาก็มาพ้อแนวกินอีกแล้ว สุกคาเคีย เคียนี่ก็สุก เคียนี่ก็สุกคือกัน สองเคียเลยจ้า สองเครือกล้วยสุกคาเครือ กล้วย กล้วยหักมุก เหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่ หวานหวานหอมหอมแซ่บแซ่บ บ้านเจ้ามีบ่ล่ะ แม่ยีปลูกไว้หลายปีหลายเดือนแล้วเดะ แยกหน่อไว้ ได้พันธุ์ดีมาจ้า โอ้ย กำลังสุกเด้อ บางหม้องเพิ่นเอิ้นกล้วยตานี บางหม้องเพิ่นเอิ้นกล้วยพะโล้ บางหม้องเพิ่นเอิ้นกล้วยหักมุก กล้วยเครือเดียวมีแต่ว่าจักชื่อสองชื่อสามชื่อจ้า กล้วยหยังก็ช่างเถาะว่าแต่สุกมาก็กินได้คือเก่า แต่ว่าเขาเจ้าบ่นิยมเอาไปห่อข้าวต้มเดะจ้าอันนี้ เขาเจ้าเอาไปย่าง ย่างขายย่างกินนั่นล่ะเนี่ย หรือก็ต้มกิน กินธรรมดาก็ได้ แต่ว่าเอาไปห่อข้าวต้มมันบ่คือกล้วยน้ำว้า มันเนื้อมันบ่คือกัน มันห่อแล้วห่อได้อยู่ แต่ว่ามันรสชาติมันบ่ อั่น โอเคปานใดหั้นนะ ก็เลยเอามา อั่น กินธรรมดาแล้วก็ย่างกินจ้าพี่น้อง นี่เบิ่ง แม่นหมด แม่นหมด กล้วยหักมุกหักมุก เครือใหญ่ใหญ่พี่น้อง เครือใหญ่ใหญ่เบิ่มเบิ่ม แม่ม ยกไปยกมาหน่วยสิหลุดแล้ว อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำหลายยกไปยกมา มันสุกเนาะจ้า มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ สุกจนว่างอม อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าคือกัน กล้วยน้ำว้ากำลังออกดอก เบิ่ง กล้วยออกปลีนี่ออกใหม่ใหม่สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้ห้อยลงมาเด้อ เพิ่นชี้ขึ้นเทิงฟ้าซะก่อน ชี้ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็หย่อนลงมา มันเป็นตามธรรมชาติของเพิ่นสร้างมาจั่งซี้ สร้างมาแล้วก็มาเป็นลูกเป็นผลให้หมู่เราได้อยู่ได้กิน นี่ล่ะ เพิ่นออกลูกออกเต้ามาเพิ่นบ่ออกคือคนเดะ เพิ่นออกแบบนี้ ออกมาเลี้ยงมนุษย์มนา มาเลี้ยงให้หมู่เราได้กิน บางคนก็ว่าแซ่บ บางคนก็ว่าบ่แซ่บ แล้วแต่ปากไผปากมัน แม่ยายสิบน่ะแซ่บหมด ขนาดบ่มีก็ยังไปซื้อเพิ่นกินอยู่จ้า มีบ่บ้านหมู่เจ้ามีบ่กล้วยอะ บ่มีมาเอาเด้อ มาเอากล้วยนำแม่ยายทิพย์ไปกิน ห่อข้าวต้มก็ได้แต่ผู้ใดมักจ้า หน่อก็มีเด้หน่อ หน่อมี หดน้ำไว้ อยากให้มันงามหดน้ำไว้เด้อ เคล็ดลับหดน้ำไว้ ใส่ปุ๋ยไว้ งามปานหยัง แต่ว่าบ่ได้ฉีดยา ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติเดะ บ่แม่นปุ๋ยเคมีจ้า ไปก่อนเด้อพี่น้อง สิเอากล้วยไปบ่มไปอันนั้นก่อน ยกไปยกมาหลายหน่วยมันสิหลุด อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ อยากให้พี่น้องกินนำจ้า แซ่บแซ่บหวานหวาน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายหลายเด้อ ไปก่อน บ๊ายบาย